กัน เดอะเฟซเมน นายแบบหนุ่มตัดพ้อไร้งานจ้างยอมเป็นลูกจ้างที่ไหนก็ทำ ในช่วงชีวิตคนคนหนึ่งจะต้องพบเจอกับความสุขและความทุกข์ปะปนกันไป คนที่ยากจนลำบากอาจจะเจอกับความทุกข์ท้อมากหน่อย ส่วนคนที่ประสบความสำเร็จก็หาใช่จะมีความเพียบพร้อมไปเสียหมดเพราะทุกสิ่งนั้นมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ และพร้อมจะดับสิ้นได้ทุกเมื่อโดยแท้จริง ซึ่งกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้ต่อสู้อดทนเพื่อความหวังในวันข้างหน้าจะฟื้นตัวและมีความมั่นคงต่อไปดังเช่นเรื่องราวของนายแบบหนุ่มคนนี้ กัน เดอะเฟซเมนไทยแลนด์ หรือ กันนครินทร์ ผ่านวงศ์อดีตผู้เข้าประกวด The Face Men Thailand สองพันสิบเจ็ด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมพี่ลูกเกดที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยเผยถึงวันวานเมื่อครั้งยังเด็กที่ต้องสู้ชีวิตใช้แรงงานเข้าแลกเงินด้วยความอุตสาหะในช่วงที่กำลังศึกษากันต้องทำงานทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นงานเด็กส่งแก๊สพนักงานร้านสะดวกซื้อเขาทำมาอย่างต่อหลายอย่าง และผลดีของการที่เขาได้ทำงานหนักๆทำให้เขาเห็นคุณค่าของเงินนั่นเอง ซึ่งกับความฝันที่จะได้โลดแล่นในวงการบันเทิงนั้น กันเขาสามารถคว้ามันมาครองได้ ทั้งงานถ่ายแบบเดินแบบซีรีส์ต่างๆนับว่าเขาเคยอยู่ในจุดที่หลายคนไม่สามารถเข้ามายื้อเน่ได้ หากแต่ว่าทุกอย่างไม่ได้อยู่กับเขานานนัก ถึงแม้จะมีงานเข้ามามากมาย แต่มันกลับสูญสิ้นหายไปด้วยเหตุผลประการใดไม่มีใครล่วงรู้ ล่าสุด กันได้โพสต์บอกกล่าวถึงความทดท้อในชีวิตช่วงนี้เป็นอย่างมาก ที่ต้องเป็นคนไร้งาน ไร้คนจ้างอีกทั้งเงินทองก็หมดไปโดยเขาบอกว่า ตอนนี้รู้สึกโคตรพ่อโคตรแม่ท้อกับชีวิตเลย เงินมันสำคัญกับชีวิตมากจริงแหละ ไม่มีเงินจะสร้างอะไรได้จะปลูกอะไรกินได้จะซื้ออะไรกินได้ถ้าไม่มีเงิน จะกินดินกินทรายกินใบไม้ฆ่าสัตว์ก็ได้นะแต่พวกวัตถุดิบต่างๆก็ต้องใช้เงินซื้ออยู่ดี ร้านไหนขาดพนักงานจ้างผมได้ครับรับจ้างงานทั่วไปขอเป็นลูกน้องคนก่อน จะได้มีเงินไปต่อทุนเป็นนายตัวเองในวันข้างหน้าเร็วๆนี้ตราบใดยังมีลมหายใจ ใครที่คิดเหมือนผม จงสู้ต่อไปเสียใจได้ร้องไห้ได้แต่อย่าถอย พร้อมแคปชั่นระบุว่าเพิ่มเติมว่าที่ผมโพสต์ดีหรือไม่ดีผมไม่ซีเรียส มันไม่มีใคร perfect ได้ตลอดเวลาหรอกปัจจัยหลักที่ผมโพสต์เพราะผมไม่มีที่พึ่งทางใจ มีแค่ ไอ จี นี่แหละครับ และเจ้าตัวก็โพสต์ต่ออีกว่า ผมยังมีความทรงจำที่ดีมากกับการเดินแบบในครั้งนี้ นี่คืองานแรกของผมที่ได้เดินแบบแฟชั่นโชว์และคงเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของผม มีผู้คนชื่นชมผมมากมายทำให้ผมมีความสุขมากๆ หลังจากเดินเสร็จ งานนี้ถ้าผมไม่ได้ไปแคส คงไม่ได้เห็นตัวเองในวิดีโอนี้แน่นอนผมยังคงเก็บวิดีโอนี้ไว้มานานหกปีแล้ว แบบนี้แหละผมถึงโคตรคิดถึงการเดินแบบที่สุดเลยแม้กระทั่งงานการแสดง งานนี้เหล่าเพื่อนๆและชาวโซเชียลต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ถ้าหากผู้จัดคนใดสนใจก็สามารถติดต่อน้องไปร่วมงานได้เลย แอทเก้าอันขีดล่างเวอร์โก